สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญห้าบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญห้าบาทเหรียญนี้นะครับท่าน เป็นเหรียญที่ระลึกกาญจนาภิเษกนะครับเนี่ย เหรียญที่ระลึกกาญจนาภิเษกนะครับเนี่ยเพิ่งได้มาวันนี้นะครับท่าน น้องสาวคนสวยของผมเอามาให้ครับ คือเขามาวันนี้วันอาทิตย์ครับทุกวันอาทิตย์เขาจะต้องมาหาผมครับคือเขาทำงานที่ธนาคารนะครับ เขาก็เลยมาให้ครับ มีเหรียญนี้มาด้วยครับท่านเขาบอกว่าเป็นเหรียญแปลกๆครับเขาไม่รู้ครับว่าคืออะไรครับแต่เขารู้อยู่หรอกว่าเป็นเหรียญที่ระลึกกาญจนาภิเษกแต่เขาบอกว่าแปลกๆแค่นั้นเองครับท่าน ผมก็เลยได้มาแบบฟลุกจริงๆครับท่านนานๆที่จะเจอนะครับสำหรับเหรียญห้าบาทแบบนี้ครับ สำหรับกาญจนาภิเษกนะครับแต่สำหรับว่าเป็นเหรียญสิบบาทกาญจนาภิเษกนั้นบางอาทิตย์ผมได้เป็นสิบเหรียญครับแกเอามายังไงก็ไม่รู้ครับแกบอกว่าเห็นมันสวยก็เลยเอามาให้ว่างั้นครับท่านทั้งๆที่แกก็รู้อยู่ว่าเป็นเหรียญที่ระลึกครับแต่ผมนี่ชอบครับ บานเดียวนี้ครับเหรียญสิบบาทกาญจนาภิเษกของผมนี่ ทั้ง สองบล็อกครับ บล็อกไทยแล้วก็บล็อกอิตาลีนั้นของผมมีเป็น ประมาณสามร้อยเหรียญด้วยซ้ำครับท่านแต่ไม่อยากจะชูนะครับที่พูดเนี่ยคือพูดตรงๆให้พี่ๆเพื่อนน้องได้รับทราบครับตั้งแต่ น้องสาวของผมเอามาให้เป็นปีๆนี่นะครับท่าน แต่ตอนนี้ร่อยหรอลงแล้วนะครับ ไม่มีเงินใช้ครับก็เลยเอาไปขาย ไม่ใช่ไปขายครับก็เลยไปแลกครับขายนี่มันขายได้จริงๆเหรอครับไม่ใช่ขายไม่ได้ครับ ผมไปขายแล้วก็ได้จริงๆนะครับท่าน แต่บางคนที่จะรับซื้อนั้นมันยากมากนะครับท่านเขาให้เหรียญละเท่าไหร่รู้ไหม เหรียญสิบบาทกาญจนาภิเษกเนี่ยเขาให้ผมเหรียญละยี่สิบบาทครับ จะเป็นบล็อกไหนก็แล้วแต่ครับผมก็ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นครับ เรามาดูครับว่าเหรียญนี้ จำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่นะครับเนี่ยแล้วเหรียญในระดับ ยู เอ็น ซี นั้นตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่ครับส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่นะครับ ผมมองคู่มืออยู่นะครับเนี่ย ในระดับ ยู เอ็น ซี ไม่เท่าไหร่ครับและจำนวนการผลิตก็ เยอะพอสมควรครับท่านถ้ามองไปด้วยนะครับท่านเราก็คุยไปด้วยครับ นี่ครับเรามาดูแบบนี้ครับ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชครับ ลักษณะของ สยามมินทราธิราชบรมนาถบพิตรนะครับท่าน นี่ครับส่วนด้านล่างคือ รัชกาลที่เก้าครับท่านเรามาดูบรมรูปของท่านดูครับคมชัดเจ๋วไหมสวยงามมากไหมโอเคครับสวยงามจริงครับสำหรับเหรียญนี้ครับสุดยอดจริงครับท่าน มาดูขอบเฟืองครับ ดูสิครับ คิวปริเคิลผสมทองแดงนะครับเนี่ยสวยงามประการนะครับท่าน คมชัดเจ๋วนะครับขอบเฟืองคมชัดเจ๋วมากเลยครับท่านดูสิครับไม่มีรอยบุบรอยบี้เลยครับท่านเหรียญนี้สวยงามมากครับท่านหายากมากนะครับที่เจอเหรียญแบบนี้ครับสำหรับ เหรียญห้าบาท ปีกาญจนาภิเษกนี่นะครับท่าน ที่เรียกกาญจนาภิเษกเช่นที่ราคาห้าบาทนะครับ มาดูด้านหลังครับเนี่ยนี่ครับด้านหลังครับ ฉลองศิริราชสมบัติครบห้าสิบปีกาญจนาภิเษก เก้ามิถุนายนพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าครับท่านแล้วต่อมาคือประเทศไทยครับ ส่วนด้านล่างคือชนิดราคาห้าบาทนะครับท่านเห็นไหมห้าบาทนะครับห้าบาทนะครับมีรอยบุบรอยบี้อยู่จุดเดียวครับทั้งเหรียญนะครับนี่เท่าที่ผมดูนะครับมีอยู่ตรงนี้ปากกาผมจี้อยู่นี่ครับท่าน นี่ครับฉลองศิริราชสมบัติหกห้าสิบปีครับแล้วก็ช้างสองเชือกซ้ายขวานี่ครับแล้วก็ด้านบนคือพระพิชัยมงกุฎนะครับ เรามาดูตรงกลางนี่ครับมีอะไรไหมถ้าไม่มี ราคาสูงเลยนะครับเนี่ยถ้าไม่มีนะครับ แต่เท่าที่ผมดูอยู่นี่มีครับมีครับตรงกลางนี่ครับตรงรูนี่นี่ครับ มีครับมองไม่ชัดเลยครับมีครับมีครับมีครับเป็นแบบนี้ครับ สัญลักษณ์ การ ฉลอง การห้าสิบปีกาญจนาภิเษกนะครับนี่ครับสัญลักษณ์นะครับ สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าของ ห้าบาทและ เหรียญห้าบาทนี่นะครับท่านของ ปีกาญจนาภิเษกนี่นะครับท่านผิดผิดถูกถูกแล้วผมนี่มองข้อมือแล้วก็ มองเหรียญแล้วก็ผิดผิดถูกถูกไปเลยครับขอโทษขออภัยพี่เพื่อนน้องท่านด้วยนะครับท่านจำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่ห้าสิบสองล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นสามพันกับสิบห้าเหรียญนะครับท่านห้าสิบสองล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นสามพันสิบห้าเหรียญนะครับท่านโอ้ยยังมีเศษสิบห้าเหรียญอีก ใน ดับเบิลยู ซี นะครับเขาให้อยู่ที่เหรียญละหกสิบบาทครับท่าน หกสิบนะครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกที่เหรียญละ เท่าไหร่ครับยี่สิบถึงสามสิบบาทเท่านั้นเองนะครับ